นี่คนอื่นๆก็เหมือนกัน ถ้าพวกเราไม่ฉีดโรงเรียนเปิดเรียนได้ไหม ไม่ได้ นะไม่ได้นะลูก ถ้าเธอมัวแต่กลัวอยู่ นะกลัวอยู่โอเคละ เข็มแรกให้เพื่อนไปฉีดเพื่อนโอเค เพื่อนไม่เป็นอะไร ฉะนั้นฉันก็ต้องฉีดได้ นะ ลูกรู้ไหมว่าวัคซีนที่ฉีดคืออะไร วัคซีนอะไร คุณมิ้นถามหน่อย ไฟเซอร์ ไฟเซอร์เป็นเชื้อเป็นนะ ซิโนฟาร์มพวกนี้จะเป็นเชื้อตาย นี่เขาฉีดเชื้อเป็นนะ ก็โอเคนี่คือ สิ่งที่ต้องปฏิบัติคนที่เหนื่อย ก็คือคุณครู เพราะคุณครูจะต้องสอนทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite ฉะนั้นเนี่ย ช่วงที่รัฐบาลประกาศโรงเรียนสำรวจ ก็ ฉีดซะทีนี้ถามก่อนว่าในนี้เนี่ย คนที่แจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีน 6 ถึง 11 ปี นั่งตรงนี้ทุกคนเพราะไม่มีอนุบาล 3 4 5 อนุบาลคือ 3 4 5 ตรงนี้ 6 ถึง 11 ฉะนั้นมีพวกเรา ใครยังไม่ได้แจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนยกมือขึ้น 1 คน 2 คน 3 คน 4 คน อันนี้ยังไม่ได้แจ้งใช่ไหมลูก คนที่เหลือนี่ แจ้งหมดแล้วใครแจ้งความประสงค์ฉีดวัคซีนหมดแล้วยกมือขึ้น เอามือลง โอเค นี่แหละเดี๋ยวจะได้เปิดเรียน นะครับตอนนี้โรงเรียนต่างๆหลายโรงเรียนเขา เปิดเรียนแล้ว ถามว่าเปิดเรียน เจอเด็กที่มีเชื้อโควิดขึ้น2 ขีดเจอไหมถือว่า เจอไหมลูก เจอ แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วที่จะต้องเจอ
วางตรงนี้ก็ได้ เอาไปวางค่ะลูกเอาไปวางบนโต๊ะ นั่งดีๆเน็กเน็กเน็ก นักเรียนคะกิจกรรมของเราได้เปลี่ยนสถานที่ฉะนั้นมันจะขลุกขลักนิดนึงวันนี้เนื่องจากสถานที่ที่เราเตรียมไม่ได้ใช้ เราเพิ่งขนครูเพิ่งขนอุปกรณ์มาเมื่อกี้เพิ่งเสร็จ กิจกรรมของเราจากที่ครูวางแผนไว้ แยก เป็นกลุ่ม3กลุ่มตอนนี้จะเหลือแค่2กลุ่มการปลูกจะแบ่งเป็น2ชนิดฟังนะ ไม่ดัง ถ้าผลถ้าผอ.อนุมัติป.5 ครูดาราจะนำลงแปลงผัก กับป.4 ป.4 ให้อยู่ตรงนี้แล้วกันป.5 เอาลงแปลงผักเอาเด็กโตเพราะมาเยอะกว่าเพื่อน โอเคนะคะ ส่วนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ให้อยู่ตรงนี้ จะมีนโรธนเชษฐ์แล้วก็นตูน ซึ่งเขาจะดูแลพื้นที่นักเรียนปลูก ตามคำแนะนำของน้าทั้ง3คนด้วย แล้วก็ครูวิภาวัน และคุณครูที่ควบคุมมาทั้งหมดนะคะ ต้องร่วมกิจกรรมกับนักเรียนด้วย จะช่วยกันปลูกช่วยกันอะไรได้หมดนะคะ ส่วนครูป.5 ให้ไปกับครูดาราในสวนเกษตร และจริงๆวางแผนไว้ว่าป.1 กับป.2 ต้องปลูกข้าวโพดวันนี้ฝนตกลงมาเนี่ยกำลังดีเลย
หนึ่งละ ได้กระเป๋าสองใบได้อะไร ยกมือก่อนแล้วค่อยพูด ได้อะไรคะ
ได้ความรู้
ได้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง
อาหาร
เรื่องอาหาร เรื่อง
โภชนาการ
โภชนาการ เรื่อง
เรื่องการเก็บรักษาอาหาร
พูดดังๆ
การเก็บรักษาอาหาร
ใครได้อย่างอื่นอีกยกมือ
สุขอนามัยครับ
สุขอนามัย
การเลือกอาหารค่ะ
ใครอีกใครอีกใครอีกอ๋อไปแล้วเดี๋ยวข้างหลังคนที่ยกก่อน
เอาความสะอาดของอาหาร
ความสะอาดของอาหารเอาใครยกมือใครจะตอบอีกคะได้อะไรอีกเมื่อกี้นี้ใครยกคะ
การปรุงอาหาร
การปรุงอาหาร แจกกระเป๋าเอาใครเมื่อกี้ใครตอบคำถามครูยกมือไว้ อ้าวตอนนี้ได้กระเป๋าหลายใบเลยวันนี้ ใครที่ตอบเมื่อกี้ใครตอบครู
ใครตอบได้รางวัล
อ้าวพี่ป.5 พี่ป.5 เงียบกริบ
กระเป๋าเหลือสามใบเร็ว
เอาใครตอบใครอยากจะตอบอีกยกมือ
ยังไม่ตอบเลย
มาเลยตอบเลยค่ะ
ยังไม่ตอบยังไม่ตอบ
ยังไม่ตอบเลย อาหารกลางวันคุณครูวันนี้พี่พรตรงนี้ป.5 ใครจะตอบอีกคะ
สองใบแล้วนะเหลือใบเดียวส่วนสุดท้าย
ใบสุดท้ายใบสุดท้ายรางวัลสุดท้ายตัวเองได้ยัง
ตรงนี้เนาะคนนี้ยกตั้งนานแล้วเนี่ยเล็กคนเนี้ย
ตอบไม่ได้
เขาตอบได้อยู่สุขอนามัยเขาตอบตาม
ตัวเองตอบว่าอะไรดีได้อะไรอีก
การเตรียมอาหารครับ
โอ้ เก่งมากมากเลย รู้จักอะไรนะสรุปหนึ่ง
เดี๋ยวเอากระเป๋ามาให้เลยเนี่ย
อาหารคุณค่าทางอาหารสารอาหารการปรุงการเตรียม สุขอนามัย การเลือกอาหารการเลือกรับประทานอาหาร
ไปตอบได้เมื่อกี้นะ หนูเอากระเป๋า
แล้วที่สำคัญ
เอาไปไหน
ที่สำคัญของอาหารทั้งหลายทั้งแหล่ตัวเอง ความสะอาดของคนปรุงอาหาร ความสะอาดของคนปรุงอาหาร เล็บยาวที่เล็บดำปีเลย นักเรียนไปเจอนักเรียนอยากกินไหม ใช่ ทำอาหารไปก็เกาหัวไปที่หัวก็หล่นลงไปในหม้อ น่ากินไหม นั่นแหละ ความสะอาดของผู้ปรุงอาหารผู้ประกอบอาหารสำคัญมาก นะคะสำคัญ ฉะนั้น คนปรุงอาหารของโรงเรียนเราเนี่ย นักเรียนรู้ไหม เขาก็เข้ารับการอบรมเหมือนเราเลย เขาได้ใบประกาศด้วย แล้วเขาก็ต้องไปตรวจสุขภาพ ก่อนปรุงอาหารทุกครั้งที่เขาจะมาปรุงอาหารของเรา ใส่หมวก ใส่ผ้ากันเปื้อน แต่งกายมิดชิด เพื่อที่จะประกอบอาหารปรุงอาหารให้กับนักเรียน นักเรียนคิดว่านักเรียนโชคดีไหม เจอคนปรุงอาหารดีแบบนี้ โชคดีค่ะคุณครูดาราค่ะ ต่อได้เลย เก่งมากๆตบมือให้ตัวเองหน่อย
และอีก 7 วัน 14 วัน เดี๋ยวครูจะลงเฟซให้ดูว่ามัน ขนาดไหนแล้ว นะอ่ะทีนี้มาดูขั้นตอนของการปลูกนะคะ เราจะปลูกใส่กระถาง เราจะปลูกเป็นแปลง ก็ได้ แล้วแต่ความสะดวก บ้านเราถ้าสมมุติว่าไม่มีพื้นที่มากใส่กระถางแบบนี้อ่ะทีนี้วัสดุในการปลูกมีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะรู้จักไหม กระถาง
อะไรลูก
กระถางกระถางแล้วอันนี้อะไรคะ กาบมะพร้าวถ้ามันเล็กๆกว่านี้อีกอะมันไม่ใช่กาบมันจะเป็นอะไร ปุ๋ยมะพร้าว อะไรคะ ดินร่วนดินร่วนดินดีๆต้องเป็นสีอะไร สีดำดินดีๆต้องมีอะไรด้วย ไส้เดือนใช่ไหม เพราะอะไรไส้เดือนจะเป็นตัวช่วยอะไรคะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปเมล็ด ผักบุ้งจะเป็นลักษณะแบบนี้ เม็ดใหญ่ๆ
แช่หรือไม่แช่น้ำก็ได้นะคะ
ถ้าแช่จาก3 วัน มันก็จะพรุ่งนี้ก็งอกแล้วมันก็จะงอกเร็วหน่อย จะแช่น้ำ นะคะเอาเสื้อยืดเก่าๆเราอะห่อและแช่น้ำไว้ประมาณคืนก่อนที่เราจะมาปลูกก็ได้แต่อันนี้ไม่แช่ นะคะอ่ะ ต่อไปจะเป็นทำการปลูกทำไมเราต้องลองอันนี้ก้นกระถางเพราะว่าอะไรคะใครพอเดาออกบ้าง เพราะกระถางมันเป็นยังไงลูก
กระถางมันเป็นรู
รูใหญ่ใช่ไหมเราต้องปิดไว้ก่อน
ดินจะได้ไม่หกครับ
จ้าดินจะได้ไม่หกจะได้โต
เยี่ยม
หัวมันบ่หัว มันต้องบ่หัวลง
โอเค
ใส่ประมาณไหนใส่ประมาณนี้นะคะ
ค่อนกระถางลงไป
หนึ่งข้อมือหนึ่งข้อมือ
เสร็จแล้วเดาออกไหมต่อด้วยอะไร ดิน ดู
ถูกสุขอนามัยทุกอย่างนะ
บ่ถือแล้ว
แต่ว่าลืมใส่ถุงมือ
ใช่ไม่ถูกแล้วบ่ใส่ถุงมือ
ถุงมือเอาไปไว้ใต้ตึกแล้วลืมหนีฝนค่ะ
ที่ครูดาราใช้สีส้มๆนั่นป.5
ขออภัยด้วย
เรียกว่าอะไรคะ ฮะ
ทัว
ทั่วอะไร
เอาคะแนนเครื่องมือเกษตรกลับคืนดีกว่า
ดีนะไม่ตอบว่าช้อน
ฮะ ช้อนปลูกช้อนตักดินโอเค
ดูนะเดี๋ยวไม่ตอบว่าช้อน
ป .5 เอาคะแนนให้ป.1 ไป
ดินประมาณนี้นะคะ
โอเคขอบกระถางนี้นะคะเสร็จแล้ว
นักเรียนมองนะ นักเรียนจะได้ปฏิบัติเองนะคะ
ดูนะลูกนะลูก
เสร็จแล้ว
หลังจากนั้น
เสร็จแล้ว
ถ้าเราต้องการความสวยงามเราใช้มือเจาะเป็นรูให้มันเป็นวงกลมได้แต่ถ้านักเรียนไม่ต้องการความสวยงามนักเรียนก็หว่านลงไปเลยได้หมดถ้าสดชื่นโอเคไหมคะ
วน
ถ้าต้องการความสวยงามเจาะรูให้มันเป็นวงกลม
ทิมทิมทิมแต่ไม่ต้องทิ่มลงไปเยอะนะคะ
2 รอบ นักเรียนก็สามารถโรย เอาทีๆมันจะได้สวย แต่อย่าถี่มากจนมองไม่ออกตอนนี้ครูดารามือสั่น เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นมันมองไม่เห็น
แต่ถ้าเป็นแปลงยาวๆเป็นแปลงยาวๆเราจะมาวนอย่างนี้ได้ไหม
ครูดารามองไม่เห็นเพราะครูดาราไม่ได้ใส่แว่น
เป็นแปลงยาวๆเราต้องทำไงลูก
ลืมใส่แว่นน่ะ
เราต้องขีดเส้นก่อนเอาไม้ขีดเส้นเนาะแล้วเราก็ ใส่ไปตามเส้นแล้วเราก็เอามือกดเบาๆเสร็จแล้วก็ทำไงคะ
จะได้ประมาณนี้ค่ะ โอ๊ยเอียง
อย่าให้มันไปเบียดกันเพราะเวลามันขึ้นเนี่ยมันจะแย่งกัน
โอเคนะ ต่อไปครูเอลำดับต่อไป
สุดท้ายละ
เอาดินกลบหน้าไม่ให้เห็นเมล็ดพืชนะคะไม่เห็นผักบุ้งเลย บางๆนะไม่ใช่เอาทับจน10 วันมันก็ไม่งอกนะ
เอาบางๆหรือไม่ก็เอาขุยมะพร้าวก็ได้นะ
เอาบางๆเอาแค่ ปิด
ไม่ใช่อันนี้นะขุยมันก็ได้หรือเอาดินก็ได้
เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็
ขั้นตอนสุดท้ายเลยของสุดท้ายคืออะไรลูก น้ำโอเค
ต่อไปเอาทานตะวันไหม
ต่อไปทีนี้
ทานตะวันลักษณะก็เหมือนกัน
เดี๋ยวจะ
นะคะรอง แล้วก็เอาดินใส่ลูกเห็นไหมคะ นักเรียนเอากลับไปบ้านแล้วนักเรียนดูแลรักษาให้ดีนะลูกนะ
ทีนี้ของเราจะปลูกเป็นเส้นเนาะเพราะว่า
แล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปให้คุณครูดูทุกวันทุกวันนะคุณครูจะสังเกตได้นะไม่ต้องทุกวันก็ได้ลูก
แต่
วันสองวันค่อยถ่ายให้คุณครูดูเนาะ
อันนี้เมื่อกี้ไข่ปลูกเนาะคุณดารา
นะ ถ้าถ่ายทุกวันอะไรได้บ้างนะผัดเนี่ยได้ละคุณครูจำได้ละผัดนะคะก็คือผัด อะไรนะลูก โอ้โหเยี่ยมเลยโอ้โหครูอยากมีรางวัลจริงๆเลยนะคะเอาพูดใหม่สิลูกทำอะไรได้อีกลูก
กินกับส้มตำครับ
โอ้โหเยี่ยมกินกับส้มตำค่ะโอ้โหสุดยอดแสดงว่า เขาเห็นผู้ปกครองใช่ไหมลูกแล้วหนูก็ชอบทานด้วยใช่ไหมลูก เอาแกล้มกับส้มตำเป็นอาหารรสชาติดีมากกระเป๋าหมดแล้วเหรอคะคุณน้อง
เป็นลายลักษณ์อักษรเลย
โอ้ยอยากให้เด็กคนนี้จังเลยเนี่ย อ่ะทีนี้ผักบุ้งนะคะ ประกอบอาหารอะไรได้อีกลูกหลังจากที่เพื่อนเขาผัดละ ทำอะไรได้อีกนะลูก โอ้โหอีกนิดนึงผักบุ้งเนี่ยลูกฟังนะคะผักบุ้งเนี่ยให้วิตามินอะไรเราลูก วิตามินอะไรลูก โอ้โหเยี่ยมเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเก่งมากลูกนะคะ
อ่ะผักบุ้งนอกจากวิตามินซีแล้ววิตามินอะไรอีก
อ่ะวิตามินอะไรอีกตอบตัวเอง
1 2 3
เร็ว
ฮะ
อะไรนะลูก
มาตรงนี้เลย
เหนียวใส่ระยางก้นนะลูก แล้วค่อยไปล้างมือลูกแล้วค่อยไปล้างมือตักดินใส่ค่ะลูกตักดินใส่
บ้าง คนละหนึ่งกระถางเลยเมื่อกี้เลย
ใส่ค่ะเอาดินใส่ ใส่ประมาณเท่านี้ ใส่ประมาณเท่านี้นะคะ เอาดูลูก
ใส่แค่ไหนเมื่อกี้ไม่ต้องกลัวเลอะลูก
ล้นนะ
ล้นค่ะ ล้นแปลงล้นเลย เราจะผสมดินกับปุ๋ยให้เข้ากันนะลูก แต่ถ้าบ้านครัวครูจะใช้มือเลย แต่อันนี้มันจะไม่ถูกสุขอนามัย เนี่ยจะประมาณเนี้ย
ฝั่งนี้มั่งก็ได้ลูกมาผู้ชายมาตรงนี้
มาช่วยกันตรงนี้ลูก คลุกเคล้าปุ๋ยกับดิน คลุกเคล้าปุ๋ย
นี่มุมนี้
ระวังลูกระวัง
อุ้ยไม่ต้องกลัวมันเจ็บลูกไม่ต้องกลัวมันเจ็บสับลงไปสับลงไป สับ สับสับ
เยี่ยมมากเลย
เอาคลุกเข้าไปเนี่ยปุ๋ยกับดินยังไม่เข้ากันเลยนะลูกไอ้สีเหลืองๆเนี่ยคือปุ๋ยนะ รู้ไหมปุ๋ยยังไง
มันไม่เจ็บลูกมันไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรตอนคุณปลูกเป็นเด็กมันแห้งจับได้เลย
เนี่ยแปลงนู้นนะเขาผสมกันนะ
แค่
โรยให้มันอยู่ข้างใน
เนี่ยอันนี้มันเป็นก้อนเลย เอา โอ้เท้าขาดอะ ที่ดูว่าเรามี
ผัดกันผัดกัน ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้จับจอบจับเลย ตรงกลางแปลงนะลูก
พอแล้วตรงนั้นพอแล้ว
เอาขีดเส้นแต่คุณน้องไปเอาหาเศษไม้มา
นะลูก
ให้เอาวางต่อไว้วางต่อวาง
โอ้โหท่าได้มากเลยอ่ะโอ้ย
เหมือนมืออาชีพเลยอ่ะ
ทำไม่เป็นเลยอ่ะ
เขาทำไม่เป็นเลยเหมือนมืออาชีพเลย แต่ก่อนทำอะไรกิน
อ๋อโรงเรียนเนี่ย เอาอีกสักรอบไหม อีกสักรอบไหมเหลือได้แล้ว
เดี๋ยวน้องใจเรียกไปอยู่เลย
รอบนะอีกสักเที่ยวนะ
อีกเส้นหนึ่งลูก ได้อีกเส้นหนึ่งแล้ว
เส้นไม่ตกเลยนะลูกชาย
ไม่รู้ค่ะ
เวลาขึ้นมันก็เอียงแล้ว
สองก็สามแบบตัว
กรอันนี้แปลงกรเดี๋ยวน้องจะถ่ายรูปให้กรดู
แนวยาวแนวสั้นแนว
ทำให้เนียนๆเหมือนไม่มีเส้นมาก่อนเลย โอเค ตรงเนี้ยทำให้เนียนๆไอ้ที่คุณพูด
น้ำแดงนะคะ เดี๋ยวไปดื่มน้ำแดงกัน
ดื่มน้ำแดงรอผู้ปกครองมาแบบ
ใช่
สำเร็จสำเร็จเราสี
นี่ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพเป็นหลักฐานไปด้วยลูกมันคือแปลงของเรานะ
มันขึ้นถ่ายรูปมันจะไม่สวยครูดาราบอกค่ะ
นี่เด็กทำได้หมอ
ฉีดแนวยาวค่ะ
สอนนักเรียนขี่แล้วนะ
นี่คือวิธีการ
ใช่เดี๋ยวไปให้ดูนะ
ตรงๆ
ครูดาราบอกว่าให้ฉีดฝาถ่ายรูปมันจะไม่สวยค่ะ
ถ่ายรูป